สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะครับ มาเจอกับครูในบทสุดท้ายแล้วมั้ง นะบทที่ 5 นะครับ คือการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ EP ที่ 2 วันนี้เราจะมาเข้มข้นกันมากๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ ซึ่งอันนี้ทบทวนเนาะทบทวนคือ ดีกรีของ 2 ตัวแปรนะครับ การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2และก็มีตัวแปรเดียวนะดีกรี2ครูได้อธิบายใน part ที่ผ่านมาครับดีกรี2ก็คือเลขยกกำลังนั่นแหละที่มากที่สุดนะครับ และเป็นเลข2นะคือตัวนี้ครับ ของแต่ละตัวไหมครับดีกรี2ของแต่ละตัวไหมครับ ทุกสมการนะครับ ทุกพหุนามมันจะยกกำลัง2ทั้งหมด นะครับแล้วจะมีแค่ตัวแปรเดียวก็คือไม่ x ก็ y นะครับถ้า x ก็คือ x ทั้งหมดถ้า y ก็ต้องเป็น y ทั้งหมด จะต้องมีแค่ตัวแปรเดียวในพหุนามนั้น นะครับ <coughs> เนาะ นี่คือ ดีกรี2ตัวแปรเดียววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแยกตัวประกอบของ พหุนามดีกรี2นะครับที่เป็นเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ครับ เป็นเรื่องที่เริ่มที่จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะครับกำลังสองสมบูรณ์ เป็นยังไงไปดูครับยกตัวอย่างเลยครับเพื่อจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น นะครับมาดูวิธีการแยกตัวประกอบกำลังสองสมบูรณ์ครับ นักเรียนมีโจทย์มาให้ครับเขามีโจทย์มาให้คือ x กำลังสองบวก 6x บวก9ครับให้แยกตัวประกอบนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนเท่ากับครับแล้วก็เขียนวงเล็บไว้2วงครับ แค่นี้เอง คำตอบจะต้องมีแค่2วงเล็บใน2วงนี้แค่นั้นครับ แล้วอะไรอยู่ด้านในล่ะให้นักเรียนไปดูตัวแรกครับตัวแรกคือ x กำลังสองครับ อะไรที่มันคูณกันได้ x กำลังสองมันก็คือ x คูณกับ x ถูกต้องไหมครับ x คูณ x ได้ x กำลังสองเพราะฉะนั้นครับนักเรียนครับแยกตัว x กับตัว x นี้ครับเอาไปใส่ตรงนี้ครับ เอา x ทั้ง2ตัวครับเอาไปใส่ตัวหน้าของวงเล็บทั้ง2วงครับ ง่ายๆ ต่อไปครับ เราจะมาหาตัวที่อยู่ด้านหลังวงเล็บของแต่ละวงเล็บนะครับคือนักเรียนจะต้องหาว่าอะไรคูณกันได้หลัง แล้วบวกกันได้กลางครับ อะไรคูณกันได้หลังหลังในตัวนี้คือ9ครับ อะไรคูณกันได้9แล้วบวกกันได้กลางกลางก็คือเลข6ครับ ไปดูครับ อะไรที่คูณกันได้9ก่อน คูณกันได้หลังหลังคือ9ใช่ไหม หลังคือ9นะอันนี้คือหลังนะครับหลัง อันนี้คือหลัง อันนี้คือกลาง อันนี้คือหน้านะครับ นะอันนี้คือการเรียกของมัน เพราะฉะนั้นอะไรคูณกันได้หลังหลังของเราในข้อนี้คือ 9 อะไรคูณกันได้ 9 ครับ มีอะไรบ้างนักเรียนยกมาให้หมดครับ3คูณ3ได้ 9 ครับ9คูณ1ก็ได้ 9 ครับ1คูณ9ก็ได้ 9 ครับ แล้วมีอะไรอีกครับ นักเรียนว่าหมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับ มันมีอีกครับลบ3คูณลบ3ครับได้ 9 ถูกต้องไหมลบเจอลบเป็นบวกอ่ะ3คูณ3ได้ 9 มีอีกครับเป็นลบ9คูณลบ1ครับได้ 9 ยังมีอีกครับคือลบ1คูณกับลบ9ครับได้ 9 เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราหาตัวที่คูณกันได้หลังมาให้หมดก่อน ตอนนี้ครูหามาได้ 6 ตัว ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ไปดูตัวด้านหลังครับ อะไรที่มันบวกกันได้กลาง กลางของเราคือเลข6ใช่ไหมครับ ไปดูข้างหน้าครับ ดูในที่ครูวงสีแดงตรงนี้ครับ อะไรที่มันบวกกันแล้วได้6ครับ จับมาครับ เห็นไหม เช่น ครูยกตัวอย่างนะ เช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหม1บวก9ได้เท่าไหร่ครับ ได้10เนาะ ไม่ใช่ครับ อะไรอีก9บวก1อ่ะ9บวก1มันก็ได้10ก็ไม่ใช่อีกเห็นไหม มาลองตัวนี้ครับ3บวก3ได้6ไหมครับ3บวก3ได้6ครับ ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ครับ3บวก3ครับ เอาตัวที่อยู่ด้านหน้ามาใส่ครับ เอาเครื่องหมายคูณทิ้งไปเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเจอที่ตัวนี้ครับ เจอตัวนี้ครับ ตัวอื่นเราก็ไม่ต้องการครับ เห็นไหม ตัวที่ครูวงกลมไว้คือ3คูณ3ได้6เอ้ยไม่ใช่3คูณ3ได้9แล้ว3บวก3ได้6เห็นไหมครับ คูณกันได้หลังบวกกันได้กลาง พอเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันคือบวก3กับบวก3ครับ เนาะ หรือ3กับ3นั่นแหละ เพราะฉะนั้นครับ เราก็เอาเลขทั้ง2ตัวนี้ครับ ขึ้นไปเขียนด้านบนครับ ชึบชึบจบแล้วครับ จบแล้ว แต่นักเรียนลองดูครับ เห็นไหม x บวก3เห็นไหม ตัวหน้าก็ x บวก3ตัวหลังก็ x บวก3มันคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเหมือนกันคูณกันยกกำลังสองได้เลยครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ เนาะ คือตัวที่เหมือนกันคูณกันแล้วยกกำลัง เขาก็เลยเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ตอบแค่นี้ครับ 2 บรรทัดนะที่จริงทำ2บรรทัดก็จบแล้วครับถ้านักเรียนชำนาญนะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ไปครับ ตัวอย่างนี้ครับ x กำลัง2ลบ 8x บวก16ครับคิดอะไรไม่ออกใส่วงเล็บไว้2วงเล็บครับ คิดอะไรไม่ออกอีกอะไรคูณกันได้ x กำลัง2ก็คือ x คูณกับ x ครับ ก็แยกไปใส่วงเล็บทั้ง2ตัวครับเห็นไหม ตัวนี้ก็แยกไปใส่อันนี้ก็แยกไปใส่อีกวงเล็บหนึ่ง นะครับแล้วเรามาหาตัวหลังครับ ตัวหลังสูตรของมันคือคูณกันได้หลังบวกกันได้กลาง เห็นไหมครับตัวนี้หลังของเราคือ16ครับ แล้วกลางของเราคือลบ8กลางคือลบ8หลังคือ16โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราไปหาก่อนครับว่าอะไรคูณกันได้16นักเรียนก็ไปหาออกมาให้หมดครับต้องหาให้หมดนะ หาให้หมดครับ อะไรคูณกันได้16ครับ4คูณ4ครับ8คูณ2 2คูณ8ครับเห็นไหม ที่จริงมีอีกนะมีอีกนะ มีอีก ที่จริงมีอะไรอีกครับ16 1ไงครับ16คูณ1และก็1คูณ16นะครับแล้วมีอะไรอีกครับจำนวนที่เป็นลบทั้งคู่ถูกต้องไหมครับลบ4คูณลบ4ลบ8คูณลบ2ลบ2คูณลบ8ลบ16คูณลบ1ลบ1คูณลบ16อันนี้คือหามาทั้งหมดแล้วครับ แล้วเราก็ไปดูครับที่อะไรบวกกันได้กลางกลางของเราคือลบ8อะไรที่มันบวกกันได้ลบ8ครับไปดูครับ4บวก4ได้8ไม่ใช่ลบ8ครับตัดทิ้ง8บวก2ได้10ครับไม่ใช่ครับ2บวก8ได้10ไม่ใช่ลบ8ครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นครับ16บวก1อีกก็ได้17นู่นไม่ใช่ลบ18ครับลบ8เนาะไม่ใช่ครับ เรามาดูตรงนี้ครับลบ4ครับ บวกกับลบ4ครับ ลบ4บวกลบ4ได้เท่าไหร่ครับ ลบ4บวกกับลบ4มีหนี้4บาทบวกอีกหนี้อีก4บาทกลายเป็นหนี้8บาทได้ลบ8ไหมครับได้ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละครับคือคำตอบครับ คือลบ4กับลบ4ครับ เพราะฉะนั้นเราได้ลบ4กับลบ4เอาขึ้นไปใส่ด้านบนเลยครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวเหมือนกันนะครับทั้ง2วงเล็บจับยกกำลังได้เลยครับจบแค่นี้ครับ พอเข้าใจเนาะ วันนี้จะ ยากนิดหนึ่งนะ โอเคครับ ประมาณนี้ประมาณนี้พายลุยวันนี้ครับมีให้นักเรียนลองฝึกครับ 2 ข้อนี้ นะครับ ว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เนาะแค่ 2 ข้อเองนะครับ ก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ